คำเทศนาเรื่องรับพระพรในยามวิกฤตที่เราได้ฟังกันมานี่นะครับ มีประเด็นที่ทรงพลังมาก คือการพูดถึงการจัดเตรียมของพระเจ้าในช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะจบสิ้นแล้ว แต่มันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลยว่า พระพรที่ว่าเนี่ยมีไว้สำหรับทุกคนที่กำลังลำบากอยู่หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคำเทศนานี้ให้คำตอบที่ชัดเจนและหนักแน่นมาก ว่าถึงแม้จะมีแผนการช่วยเหลือจากพระเจ้าเสมอ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับ
อ๋อ
ซึ่งนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจของการเจาะลึกของเราในวันนี้
งั้นเรามาเริ่มกันตรงนี้เลยครับ ในเมื่อไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับ แล้วใครกันล่ะครับ คือคนที่จะได้รับพระพรท่ามกลางวิกฤต
ในคำเทศนานี้ตอบไว้แบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ ว่าคือคนที่พระเจ้าทรงเลือก
คนที่พระเจ้าทรงเลือก
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ท่านศาสนาจารย์เน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือว่า การเลือกนี้เป็นสิทธิ์ของพระเจ้าโดยสมบูรณ์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีหรือคุณสมบัติของเราเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
เหมือนในเรื่องของหญิงม่ายที่เมืองเซราฟัตเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านเป็นคนต่างชาติด้วยซ้ำไม่ใช่คนอิสราเอล แถมยังสิ้นหวังแล้วก็ยากจนถึงขีดสุด แต่พระเจ้ากลับเจาะจงส่งเอลียาไปหาท่านคนนี้
ฟังแล้วก็ทึ่งนะครับ มันสวนทางกับความคิดของคนส่วนใหญ่เลย ที่เรามักจะคิดว่าเราต้องทำดีนะ ถึงจะได้รับสิ่งดีๆ แต่นี่คือการเลือกโดยไม่มีเงื่อนไขเลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ท่านเรียกว่า พระคุณอย่างแท้จริง คือพระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรา แม้แต่ในส่วนที่แย่ที่สุดของเรา แต่ก็ยังทรงเลือกที่จะเมตตา
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก และมันก็นำไปสู่คำถามต่อมาเลยครับว่า ถ้าการเลือกเป็นของพระเจ้าทั้งหมด แล้วบทบาทของมนุษย์อยู่ตรงไหน การได้รับเลือกแล้วเนี่ย หมายความว่าจะได้รับพระพรโดยอัตโนมัติเลยหรือเปล่าครับ
ท่านอธิบายไว้ชัดเจนมากค่ะว่า กุญแจสำคัญในการที่จะรับพระพรก็คือ การเชื่อฟัง
การเชื่อฟัง
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ หญิงม่ายคนนี้กำลังจะกินอาหารมื้อสุดท้ายกับลูก ซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากมื้อนี้ก็คือความตาย
ครับ
แต่เอลียากลับมาขออาหารมื้อนั้นไปก่อน มันเป็นคำสั่งที่ดูไร้เหตุผลแล้วก็อาจจะดูโหดร้ายมากๆ
เป็นการตัดสินใจที่บีบคั้นหัวใจสุดๆเลยนะครับ ระหว่างความอยู่รอดที่เห็นอยู่ตรงหน้าแค่มื้อเดียว กับการเชื่อฟังคำพูดของคนแปลกหน้าที่อ้างถึงพระเจ้า
ถูกต้องค่ะ แต่ท่านก็เลือกที่จะเชื่อและทำตาม สิ่งที่น่าทึ่งในคำเทศนาก็คือการเปรียบเทียบว่า การเชื่อฟังในเรื่องนี้ ก็เหมือนกับตอนที่พระเยซูสั่งให้คนง่อยลุกขึ้นเดิน
อ๋อ
ในเชิงกายภาพมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แต่ทันทีที่เขาตัดสินใจที่จะเชื่อและขยับตัว การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น การเชื่อฟังคือการลงมือทำทั้งๆที่ยังมองไม่เห็นหนทางข้างหน้าเลย
แล้วผลลัพธ์ของการเชื่อฟังที่ยิ่งใหญ่นั้นเป็นอย่างไรครับ ชีวิตของหญิงม่ายเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยไหม ท่านกลายเป็นคนร่ำรวยในทันทีหรือเปล่า
นี่เป็นอีกประเด็นที่คำเทศนาชี้ให้เห็นอย่างน่าสนใจมากเลยค่ะ พระพรที่มาถึงไม่ได้ทำให้ท่านร่ำรวยนะคะ แต่มีลักษณะเพียงพอสำหรับแต่ละวัน
เพียงพอสำหรับแต่ละวัน
ใช่ค่ะ แป้งในหม้อแล้วก็น้ำมันในไหไม่ได้เต็มล้นขึ้นมาในคราวเดียว แต่มันไม่เคยหมดเลย มีให้ทำอาหารได้ทุกวัน
โอ้แนวคิดที่ว่าพระเจ้าอาจจะไม่ได้ประทานให้เรามีเหลือเฟือ แต่ให้แค่พอดีสำหรับวันนี้นี่ เป็นมุมมองที่น่าขบคิดมากเลยนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ท่านให้เหตุผลไว้สองข้อที่ลึกซึ้งมากค่ะ หนึ่ง ก็เพื่อให้หญิงม่ายต้องพึ่งพาพระเจ้าวันต่อวัน
เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ต้องไว้วางใจกันทุกเช้า
ถูกต้องค่ะ และ สอง ซึ่งเป็นมุมที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง ก็คือเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง
ความปลอดภัยเหรอครับ
ค่ะ ลองคิดดูสิคะว่า ในยุคข้าวยากหมากแพง การมีเสบียงกองโตอยู่ในบ้าน อาจจะเป็นการชักนำโจรผู้ร้ายเข้ามาก็ได้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เป็นการปกป้องในรูปแบบที่เราอาจไม่เคยมองมาก่อนเลยจริง ๆ สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกคำเทศนานี้ก็คือ พระพรในยามวิกฤตมีอยู่จริงสำหรับผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกโดยพระคุณ และจะถูกปลดล็อกผ่านการเชื่อฟังที่ดูเหมือนเป็นไปได้ไม่ได้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ การดูแลแบบวันต่อวันที่สร้างความไว้วางใจมากกว่าความมั่งคั่ง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่คำเทศนาทิ้งไว้ให้เราได้คิดต่อ หากการจัดเตรียมจากเบื้องบนถูกออกแบบมาให้เพียงพอสำหรับวันนี้ แนวคิดนี้ท้าทายมุมมองที่เรามีต่อการวางแผนชีวิตระยะยาว เทียบกับการไว้วางใจในแต่ละวัน อย่างไรคะ